ก่อนอื่นผมต้องขอบอกไปก่อนนะครับ ราคาการรีโนเวทบ้านหลังนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทจะได้อะไรบ้างประมาณไหนสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจรีโนเวทบ้านหรือสร้างบ้าน
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวมาดูเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับจากที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นบ้านที่ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมก็คือข้างบนก็จะเป็นไม้นะครับคือตอนนี้ทางเจ้าของไม่ได้ทำการทาสีทาอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรองบประมาณเดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะมีการต่อเติมในเรื่องของ โรงรถนะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ใต้ถุนบ้านอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ ในส่วนของห้องครัวนะครับอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของเรื่อง ในบริเวณของโรงจอดรถนะครับก็จะใช้ในเรื่องของโครงเหล็กสักส่วนใหญ่ นะครับเป็นเป็นโครงสร้างนะครับเพราะว่า ไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วช่วงนี้นะครับ หน้าบ้านนะครับก็จะมีการทำฝ้าแบบหลุมแบบนี้นะฮะเพื่อเล่นสีสันนะครับผมไม่แน่ใจว่าข้างในเนี่ยได้ใส่พวกหลอดเป็นสีเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแต่จากที่เห็นก็คือจะมีหลอดหลุมนะครับจะเป็นไฟหลุมนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีไฟที่เป็นแบบออกมาแบบนี้ ชานที่ออกมาด้านหน้านะครับก็จะมีการทำเป็นที่นั่งนะครับโดยใช้ปูนนะครับยกขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ละแล้วก็ปูกระเบื้องด้วย ประมาณนี้ บริเวณด้านหน้านะครับก็จะมี ประตูกระจกนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นกระจกลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการเล่น เขาเรียกว่าตรงวงกบนะครับให้นูนออกมาประมาณนี้ นูนออกมานะครับหน้าต่างก็จะเป็นแบบดันข้างๆนะครับเป็นแบบทรงประมาณนี้ เข้ามาดูโซนด้านในนะครับ ก็จะปูกระเบื้องลวดลายประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนลักษณะเป็นไม้นะครับ ข้างบนนะฮะก็จะไม่ได้ทำฝ้านะครับก็จะทำการ โชว์ไม้แบบนี้เป็นเปลือยแบบนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับทางช่างบอกว่าไม่ได้ทำการทาสีหรือขัดอะไรนะครับเดี๋ยวทางช่างก็จะมาทำต่อนะหรือทางเจ้าของบ้านก็จะทำการทาสีทาอะไรนะครับให้ขึ้นเป็นลาย เป็นลายไม้นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ไฟเนี่ยก็คือเล่นแบบเป็นไฟเหมือนร้านกาแฟแบบนี้ นะครับเป็นร้านกาแฟแบบนี้ประมาณนี้ก็สวยดี ก็สวยดีไม่ได้ต้องทำฝ้านะครับไม่ต้องเสียค่าฝ้าหรือทำแบบ ฝ้าหลุมอะไรต่างๆนะครับก็จะประหยัดงบประมาณได้เยอะเลยบันไดนะครับบันไดก็จะเป็นบันไดตั้งแต่บ้านเก่าแล้วนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ความสวยงามของไม้อยู่นะครับอันนี้เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดได้ขัดได้ทาสีเนี่ยโอ้ผมคิดว่าบ้านหลังนี้สวยมากๆนะครับบ้านหลังนี้สวยมากๆนะครับแต่ด้วยตอนนี้ช่างติดงานนะครับที่กรุงเทพก็ต้องกลับก่อนนะครับไม่ได้ทำการต่อเดี๋ยวช่างกลับมาก็คงจะได้ทาสีทาอะไรให้เรียบร้อยนะครับโซนมาด้านในนะครับก็จะมีห้องหนึ่งห้องนะครับเพื่อเป็นห้องนอนนะครับ โดยออกแบบต้นต่อ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นฝ้านะครับมีฝ้าในการที่จะ ให้มันเป็นแบบห้องนะครับเผื่อในกรณีที่ใส่แอร์ใส่อะไรนี่ก็แอร์ก็จะได้ไม่ออกนะครับนี่ก็ใส่ไฟใส่อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ก็จะมีสองสีนะครับผนังนี้ก็จะเป็นสีออกฟ้าเขียวๆฟ้าๆนะครับทางนี้ก็จะออกเป็นสีเทาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประตูก็ลวดลายนะครับก็จะเป็นประตูสำเร็จน่าจะเป็นไม้สักนะครับ ประมาณนี้สวยงามนะครับทาสีแล้วขึ้นสวยงาม ออกมาด้านนอกนะฮะก็จะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของ เป็นห้องเหมือนเป็นห้องกินข้าวนะครับ เพราะว่าห้องครัวเนี่ยก็จะเข้าไปอีกนะครับบริเวณตรงนี้ก็อาจจะเป็นบริเวณ ใช้สอยในเรื่องของการเก็บตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อน โอเคสว่างยิ่งขึ้น นะครับประตูหน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าวางอยู่ เรียงรายประมาณนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับวงกบตรงนี้นะครับเป็นโค้งๆนะครับโดยเน้นเขาทำเป็นวงกบเป็นประมาณนี้นะครับนูลงมานะฮะ สวยงามนะครับแบบเราไม่ต้องใส่ประตูนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะ โซนต่อมานะครับโซนที่คิดว่าหลายคนนะครับคงหาไอเดียกันอยู่นะครับก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับเป็นโซนที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับตามที่ดูน่าจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับจากเสานี้มาเสานี้นะฮะแล้วก็ยาวมานี่นะครับ การทำซิงค์นะครับเป็นซิงค์ง่ายๆนะครับเปิดโล่งเลยนะครับนี่ครับเปิดโล่งคือปกติทั่วไปเนี่ยซิงค์หลายๆคนก็จะประมาณว่ามีประตูนะครับมีประตูมีการก่อบล็อกปิดทึบตรงนี้นะครับแต่ห้องครัวนี้นะครับจะเปิดโล่งทั้งหมดเลยนะครับ การเปิดโล่งแบบนี้มีข้อดีนะครับ มีข้อดีมากกว่าข้อเสียแน่นอนนะครับเพราะว่ามันโล่งมันจัดการในเรื่องของพวกแมงสาบอะไรต่างๆที่เข้าไปอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนและเรามีพื้นที่ในการวางของวางอะไรนะครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปปิดทึบนะครับไม่ต้องไปปิดทึบเลยเอาง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ ที่ล้างจานนะครับซิงค์แบบนี้เนี่ยก็ง่ายๆนะครับมีสองหลุมนะครับ สองหลุมนะครับทางนี้ก็จะจะเป็นในเรื่องของการวางเตาแก๊สวางอะไรต่างๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าทางช่างนะครับเจาะรูสายแก๊สเอาไว้แล้วนะครับเราก็น่าจะวางประมาณนี้นะครับเตาแก๊ส แล้วก็จะมีประตูออกด้านนอกนะครับประตูออกด้านนอกตรงนี้ ครัวห้องนี้นะครับเป็นครัวที่ตีเป็นไม้ระแนงแบบนี้นะครับการตีไม้ระแนงนะครับจะสังเกตว่าตีแบบถี่นะครับเพื่อที่จะ กันในเรื่องของพวกนกพวกอะไรนะครับแต่ก็จะมีการระบายอากาศได้ดีนะครับเพราะว่ามันระแนงรอบข้างเลยนะครับไม่ต้องห่างมากนะครับแบบนี้ผมคือผมมองว่ามันสวย และก็ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการระบายอากาศก็ระบายได้ดีนะครับแบบนี้ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่กำลังจะทำห้องครัวเป็นระแนงอะไรพวกนี้จากอยากให้มันโล่งๆนะครับเพราะว่าขึ้นชื่ออาหารไทยเราเนี่ย ก็ กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็คงทำครัวแบบนี้เหมาะที่สุดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับในโซนของห้องครัวเนี่ยก็จะใช้เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นไม้นะครับเพราะว่าเป็นการ ทำใหม่นะครับเป็นการทำใหม่แล้วก็ต่อเติมออกมานะครับ นี่เป็นไม้เหล็กในช่วงนี้เหล็กแพงมากๆนะครับหลายๆคนคงทราบไม่ใช่ช่วงนี้แหละนะครับต่อไปอนาคตคือเหล็กก็จะแพงประมาณนี้แหละนะครับคงไม่มีการลงนะครับตามที่สืบๆมานะครับผม ในโซนของฝั่งข้างบ้านนะครับก็จะออกแบบประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยาวมากๆนะครับจากหน้าบ้านไปก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรนะครับ จากหลังบ้านนะครับจนมาถึงหน้าบ้านนะครับเสาถึงเสานี้นะครับเกือบเกือบยี่สิบเมตรเลยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับฝ้าเนี่ยก็จะใช้เป็นฝ้าสำเร็จประมาณนี้นะครับเป็นแบบเส้นๆมีการขีด เจาะประมาณนี้นะครับอันนี้ ตามที่ลองลอง search มานะฮะก็จะเป็นฝ้าที่ราคาก็จะสูงกว่าปกติทั่วไปที่เป็นเรียบๆนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการ ใส่ตะข่ายนะครับพวกกันพวก อะไรพวกแมลงพวกนกอะไรที่จะเข้าไปนะครับเนี่ยตามที่ทุกคนเห็นอันนี้ทุกคนอาจจะไม่มองไม่เห็นนะครับแต่ผมมองเห็นนะครับมีการใส่ตะข่ายข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเคทุกคนก็นั่นก็คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของบ้านหลังนี้การต่อเติมรีโนเวทต่างๆนะครับหลายๆคนจะหาช่างนะครับอันนี้เป็นผมก็จะโปรโมทนะครับช่างด้วยนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องผมเองนะครับเป็นคนบ้านๆนะครับแต่บ้านผมนะครับเป็นญาติพี่น้องผมเองนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่อยากจะได้ช่างนะครับอาจจะไปต่อเติมอาจจะไปแก้ไขงานหรือไปสร้างใหม่นะครับพวกนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ช่างชำนาญนะครับที่ผมขึ้นรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครนะครับมีแบบอะไรเกี่ยวกับการก่อสร้างเกี่ยวกับอะไรต่างๆเกี่ยวกับระบบไฟระบบน้ำนะครับเรียกได้นะครับตอนนี้นะครับ แกก็กลับไป รับงานนะครับอยู่ที่กรุงเทพคืนแล้วนะครับ เนื่องจากสถานการณ์มันเริ่มที่จะ เริ่มดีขึ้นเริ่มทำได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยู่ตามบ้านนอกหรือจังหวัดอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดอาจจะอยากให้ช่างไปทำให้อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถพูดคุยนะครับ โทรไปสอบถามท่านได้นะครับ ก็ที่เบอร์นี้ได้ได้เลยนะครับ เป็นเบอร์ที่ติดต่อท่านโดยตรงนะครับ หรือ Facebook ของท่านนะครับ ก็ไปติดต่อได้นะครับ ช่างหล่อช่างใจดีนะครับ ยังไงก็พูดคุยราคาอะไรกันได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้ราคาพิเศษหน่อยนะครับ ก็บอกว่ามาจากช่องวิถีไทยบ้านนะครับ มาจากช่องดอนนะครับยังไงก็เดี๋ยวอาจจะได้ราคาพิเศษนะนะนะช่างนะ ถ้าช่างดูอยู่นะครับ ราคาพิเศษนะครับให้ เอฟ ซี ของผมนะที่ต้องการต่อเติมสร้างแก้ไขนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างเกี่ยวกับระบบน้ำระบบไฟต่างๆ ก็ติดต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ อยากรู้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือไปพูดคุยผ่านเพจสวนผักปลอดสารพิษในนิวัฒน์ของผมนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ